และวันนี้น้องอิคคิวก็ได้พาผมมาทดลองเล่นเกมเอาชีวิตรอด 100 วันบนเกาะทะเลทราย ซึ่งจะเป็นเกมยังไงนั้นผมก็ยังไม่เคยเล่นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไง อาจจะน่าคล้ายๆเกมเอาชีวิตรอดในบังเกอร์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ว่าเกมนี้ผมคิดว่าดูทรงแล้วน่าจะคล้ายๆกันนะครับ เพราะว่าในนี้มันมีเหมือนกันไอ้ตรงนี้จะเป็นชุดฟรีนะครับ ถ้าสมมุติว่าถ้าผู้เล่นคนไหนผ่านไปได้ 5 วันเราก็จะได้ชุดนี้ฟรีครับ แล้วก็อันนี้คือผ่านไป 15 วันนะครับ ส่วนชุดนี้ก็หมวกสีส้มๆนี้ก็คือผ่านไป 30 วันนะครับ 50 วัน 75 วัน 100 วันครับผม แต่ว่าเราจะพิชิตชุด 100 วันได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะขอลองเอาชุดฟรีก่อนแล้วกันนะฮะปึ๊บเราจะได้กระเป๋าสีขาวมา1ใบนะครับ แต่ไม่รู้ว่าในกระเป๋ามีอะไร เอาละครับผมตอนนี้ผมก็ได้อยู่กับน้อง EQ แล้วนะครับผมมา โอเค เราน่าจะต้องรออะไรหรือเปล่านะ โอเค เราจะทำการรอ มันจะบอกว่าเริ่มภายใน 23 วินาทีนะครับผม มาคิวเรามาอยู่ใกล้ๆกัน เผื่อว่าเดี๋ยวไม่ได้ไปด้วยกัน มาใกล้ๆปะ เฮ้ย ตอนนี้ก็จะเริ่มนับถอยหลังแล้วนะครับ 5 4 3 2 1 ไป ตอนนี้ผมก็อยู่บนเรือนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าอยู่บนเรือกับคิวไหม เอ๊ะทำไม ผมมาคนเดียวอ่ะ เดี๋ยวรอดูนะฮะว่าเราจะได้ไปอยู่ในเกาะด้วยกันอ๋อ เรือชั้นชนเกาะ เหมือนจะเจอนี่เจอน้องอีคิวนะฮะ ตอนนี้มาเดี๋ยวผมขอสำรวจเกาะกับน้องอีคิวก่อนนะครับผม quest มันบอกว่าเอาชีวิตรอดให้ได้ 15 วันแล้วเราจะได้ตังค์ 60 แบงค์เขียว หากค้นหาหอคอยขนาดใหญ่ เราก็จะได้ตังค์เพิ่มอีก 50 แบงค์เขียว ค้นหาห้องแลบเราจะได้ 100 นะฮะ แต่ว่าตอนนี้ผมไม่รู้สิว่าห้องแลบอะไรต่างๆอยู่ที่ไหน ตอนนี้ผมขอดูตรงนี้ก่อนแล้วกันว่า อันนี้คือน่าจะเป็นอาหารเอาชีวิตรอดของเรานะครับท่านผู้ชม ผมขอหยิบน้ำแล้วก็ เก็บได้เก็บหมดเลยเก็บหมดเลย และตอนนี้อ๋อดาบตรงนี้ต้องซื้อนะครับท่านผู้ชม โคมไฟฟรีแต่มี cooldown นะฮะโอเคเดี๋ยวผมขอสำรวจเกาะรอบๆก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้คือร้านค้านะเดี๋ยวผมขอเปิดร้านค้าไปแล้วกันว่ามีอะไร ปึ๊บโอ้จะมีปืนนะฮะ มีปืนพก แต่ว่าตอนนี้ตังผมมีเท่าไหร่นะตังผมมี100นะครับท่านผู้ชม
มันต้องใช้ Robux
ไม่ใช่ อ๋อหรือ อ๋อใช่ไอ้ข้างบนอ่ะใช้ Robux แต่ข้างล่างอ่ะเราสามารถซื้อได้เลย ฉะนั้นผมขอซื้อปืนพกไว้ติดตัวก่อนแล้วกันนะฮะเพื่อมีอะไรเกิดขึ้นเราจะได้ ป้องกันตัวเองได้ ทันท่วงทีนะฮะครับผม
2
เราออกไปสำรวจป่ากันเถอะแต่ว่าป้าอยากได้โคมไฟอ่ะเราต้องรอ1 นาทีไหมเฮ้ยอย่ายิงเล่นสิ กระสุนมันมีจำกัด ใช่ เดี๋ยวเรารอเราเอาโคมไฟไปด้วยดีกว่า โอเคป้าได้โคมไฟแล้วป่ะเดี๋ยวเราจะไปออกสำรวจเกาะกันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับผมตามมากันเลย ปึ๊บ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 ตอนนี้ ผมได้เจอเพื่อนหรือเปล่านะ
อีเวนต์อีเวนต์
ใช่เพื่อนไหม อีเวนต์ใน4 3 2 1มันคืออะไรนะอะไรคืออีเวนต์สึนามิไปที่สูงเอ้ยคิวสึนามิมาเราต้องหาที่สูงสูงเร็วเร็วเร็ว เฮ้ย
ไม่เห็น
สึนามิมาสึนามิมา
ตรงนี้
เฮ้ย กดวิ่งไม่ได้นะฮะ ตอนนี้ผม
เฮ้ยมีซอมบี้ด้วย
เฮ้ย สึนามิอะไรวะนั่นเฮ้ยมีลูกไฟมาด้วยเฮ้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 ย
ก็ดาตก
เฮ้ยสึนามิ อุ้ยฉันเกือบตาย เกือบตายเลยครับท่านผู้ชม สึนามิพัดไปทีนึงเกือบตายฮะ
คิวโดนลูก
ตอนนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ๋อเลือดเราจะ ค่อยๆเพิ่มมานะฮะถ้าเราอยู่ในแบบว่าพื้นที่ที่ปลอดภัยหรือว่าไม่ได้โดนโจมตีอะไรนะฮะ แต่ตอนนี้น้ำผมขอกินน้ำก่อนแล้วกัน คิวอยู่ไหนอะลูก
อยู่ตรงกองไฟ
ไหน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  โอเคโอเคเราเพิ่มเลือดเพิ่มอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะ อุ้ยแต่ว่าเหมือนเราต้อง
เออซอมบี้มากัดคิว
เราเหมือนว่าเราต้องออกไปหาอาหารด้วยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวป้าไปหาอาหาร เฮ้ยแกไอ้ซอมบี้แกจะทำร้ายลูกฉันเหรอ นี่เจอเข้าไปหนึ่งนัดอุ้ยท่านผู้ชมฮะเราฆ่าซอมบี้ตายเราได้ตังค์ด้วยนะฮะ10 แบงค์นะฮะโอเคแจ๋วเหมือนกันนะครับเนี่ย ตอนนี้เดี๋ยวผมก็เอ้ยเจอซอมบี้นี่ นี่ โอ้ซอมบี้วิ่งเร็วนะฮะ ไม่ธรรมดานะฮะ
คิวไม่โดนสักดอกยิงไปเลย
อ๋อโอเคผมได้10แบงค์ฮะ ตอนนี้เดี๋ยวผมน่าจะต้องไปหาของกินแล้วฮะท่านผู้ชมผมค่อนข้างจะหิวข้าวอย่างหนักนะฮะ ของเนี่ยมันไม่ผมไม่รู้นะว่าหาที่ไหน พุ่มไม้มีหรือเปล่า ไม่น่าจะมี ขอไปหาดูก่อน
คิวมีปืนพกเพื่อนให้เพื่อนยิง
เฮ้ยดีจังเลยวันนี้แล้วก็ผ่านมาวันที่7แล้วนะครับผม โอเคแต่ว่าตอนนี้ผมต้องการของกินอย่างหนักเลย เฮ้ย เหมือนฉันจะเจออะไรอะ OP ทหาร RPG อ๋อน่าจะเป็นปืนใหญ่หรือเปล่า โอ้ฉันต้องซื้ออะ แต่ว่า ของกินเนี่ยเราไปหาที่ไหนอะมันไม่ drop อะฮะท่านผู้ชม เหมือนผมเจออะไร
ซอมบี้ซอมบี้ฟ้า
ตอนนี้เหมือนผมเจออะไรแปลกๆนะเดี๋ยวผมจะขอวิ่งไปดูแล้วกัน รับ มันคืออะไรอะ กด E เพื่อรับกูรับแล้วกูรับแล้ว อ๋อแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้อีเวนต์มาอีกแล้วนะฮะ ไม่รู้จะเป็นอีเวนต์อะไร airdrop ที่กำลังมามองขึ้นสู่ท้องฟ้าอ๋อจะมีของตกนะฮะ เอ้ยแต่ตอนนี้ผมไม่ไหวแล้วเนี่ยผมต้องการของกินมากเลย กูได้อะไรมาเอ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยปืนพกว่ะ เจอปืนพกแล้วเฮ้ยตอนนี้เลือดผมลดเรื่อยๆเลยครับท่านผู้ชมเพราะว่า ผมหิวอ่ะผมหิว ขอกินน้ำก่อนแล้วกันได้ไหม โอ้โหท่านผู้ชมครับคือ ไม่ได้ผมจบเลยคือสรุปแล้วผมได้9วันนะฮะเดี๋ยวผมจะไปรับชุด แบบ5วันดูโอเคปึ๊บโอ้ได้ชุดสีเขียวก็เท่ดีเหมือนกันนะฮะ ท่านผู้ชม เกมก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นการเอาชีวิตรอดแบบว่าเอาแต่ว่าผมไม่รู้นะวิธีหาอาหารหายังไงเพราะผมหาไม่เจอเหมือนกันนะฮะใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะฮะเพราะว่าผมหาวิธีไม่ได้เพราะผมตายด้วยการ ไม่ได้รับประทานอาหารแล้วก็ตุยไปนั่นเองครับผมเกมก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะครับผม ถ้าหากใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปกับน้อง EQ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ